สบายดีอีแม่ ทีมงานของเรา เริ่มแล้วทีมงานของเรานะฮะวันนี้ จะพายุก็เรื่องของมึง ไปแบกมาอ้วน ไปแบกมาอ้วน พี่น้อง พี่น้องว่าซุมข่อยสิเฮ็ดหยังนี่ ตอนแรกว่าสิอ้อมมาฮอดพี้ หากปะพื้นที่ไว้ รถไถเข้านาเฮาเด้ ก็เลยเอาส่ำนั้น ข่อยสิเฮ็ดสวน ข่อยสิปลูกอ้อย ตามความคิดว่าสิปลูกอ้อยเด้อพี่น้อง ถ้าเกิดว่าฮอดเวลามันจักสิเป็นหยังโลด ถ้าเบิ่ง เพราะว่าความคิดของข่อยนะมันเปลี่ยนได้ตลอด มันบ่ได้อยู่บ่อนเก่า เป็นคนชอบทำสวน ทำนู่นทำนี่ แน่นแล้วตัวนี้นะ อุ้ย อุ้ย
เนื้อตามก็ใหญ่โพด
โอ้ นั่นไปฝั่งพู้นจิโน่ ไปอ้อมทางพู้นก่อน <coughs> อีแม่บ่หนักบ่ ให้ลูกซอยบ่แม่ เบิ่งบักอ้วนคือหนัก บ่รู้ตะ อันขาหย่อลง หย่อลง ไปไว้อยู่แจพู้นอ้วน อยู่แจอ้วน สอง สี่ ห้า อีหยังเข้าไปกัดกูนี่บ่หึ โอ้ย บ่ต้องไปดอกแม่
บ่แล้วมันสิเบิดเลย
โดย
เอาแต่เพิ่นออกมาบ่ เอาแต่แจไต่มาเนาะ
พี่น้อง ที่จริงนะมื้อนี้นั่น โดยแม่ เอาตั้งแต่พี้ แม่หันหน้ามาก่อน พี่น้องเอ้ย อุ้ย บ่เห็นหน้าฮอดอีแม่ซ้ำ คากุบ เออ โอ๊ย
สบายดีพี่น้อง
ผมมีแม่คึกคักแท้บัดนี้
ก็ <laughs> สิไปเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนตามเคยพี่น้อง ว่าได้เฮ็ดบ่แล้วมันค่ำ
แม่น
มื้อนี้เราสิมาเริ่มอีก
แม่ก็มาซอยลูก
ธุระ
แม่ก็สิมาประจำอยู่ในนี่แหละบัดนี้นะ
โดย <coughs> สิเป็นยายหญ้าจำสวนแล้วค่ะ จะได้
อัน
เครื่องปลูกของพังก็ปลูกขึ้นละแห่ง
ไปออกเด้อต่อนะ ที่จริงนะอีแม่ได้รับข่าวดีได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
โดยพี่น้อง
ว่าสิพากันไปอัน
ออกรถ
ออกรถให้อีแม่
โดย
คุณป้าฝากเงินมาให้อีแม่ซื้อรถไฟฟ้าพี่น้องเอ้ย
โดย ก็ได้ฮอดมือฮอดตีนแล้วพี่น้อง มียายซ้อนก็ได้รับได้ใช้มือ
บวกกับเงินอัน เงินที่ค่าสักลายหั่นแหละ
โดย
เนาะ
ที่สักลายแล้วมีป้าเพิ่นทวนคืน
เพิ่นให้อีแม่สอน บ่ได้ดังใจเพิ่นแล้วให้อีแม่สอน
มันผิดใจ
ก็บวกกับตัวนั้นแล้วก็เลย
ก็เลย
ว่าสิไปเอาอันรถไฟฟ้ามื้อนี้ว่าสิพากันไปซื้อ เพราะว่าพายุพัดเข้า
พายุเพิ่นมาเข้าพี่น้องเอ้ย
บ่กล้าเสี่ยงได้แม่
ก็เลยสิพักผ่อนก่อน มื้อยังพอมื้อเว้นยังพอเว้นพี่น้อง ถ้าฝนตกค่ำไปให้
ก็เลยคุณป้าเอ้ยบ่ได้ไปเด้อครับเด้อมื้อนี้
เออ ก็บ่แม่นว่าตัวป้าตัวแม่ป้าดอก แม่ป้าเอ้ย ฝนค่ำ พายุลูกใหญ่เข้ามาเพิ่นน่ะ แม่ใหญ่ซ้อนก็บ่ทันได้รถไฟฟ้าก็ดีใจส่ำได้แหละพี่น้องเอ้ย เงินมาอยู่ในกำมือแม่ใหญ่ซ้อนแหละ แม่ใหญ่ซ้อนก็นอนคืนก็หลับคักหลับแน่ ดีมกดีใจ แม่ป้าก็อุดหนุน แม่ป้าก็เบิ่ง แม่ป้าก็ลำ แม่ป้าก็คอย ทั้งท้องก็เต็ม ทั้งอิหยังก็ได้ ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ย ความโศกก็บ่มาเผา ความเศร้าก็บ่มาเฮียน แม่ใหญ่ซ้อนน่ะสิเกลี้ยงขึ้นกว่าเก่าแล้วพี่น้อง
ค่ะแม่ เลิศค่ะแม่
โดย ขอบคุณค่ะ เออ บัดนี้สิเริ่ม
ตอกใส่แบบนั้นแล้ว
เออ ตอกใส่นะ
สานใส่กันบ่ได้บ่
อันสันมันน่ะร้อยมามัดเอา ไม่ใช่ตัวแก้ว อันสันมันน่ะ มัดติดกับเส้นตัวนั้น
บ่ ตอกแนบเขาเลย
เออ เขาจะตอกแนบก็งอ เขาจะตอก
คันสิไปซื้อมื้อนี้พัดจะฝนตกห้าม พัดสิมาตายคาหนทางซะเนาะแม่
ปฏิบัติได้ขี่ได้เยอะ เพราะมันตาย
<laughs>
เออ งอกันแล้วเราจะตอกหา ตะปูอยู่ไส ตะปูสามเลยไม่ได้ ตะปูสาม
เอามาแล้วแม่ ตะปูครับ
เออ เอาตัวใหญ่เลย
สิเฮ็ดฮั้วพี่น้อง
เออ รับนี่เลย
เฮาผูกควายไว้ในนี้ ดินทรายนี่ยังปัญหา จะสิเอาไปไว้ไส
อย่าลงเลย
นอกจากรถแมคโครเท่านั้นที่เอาลง
เอาไหม
นอกนั้นบ่มี
โยนมาอีกเนี่ยดอกหนึ่ง
นั่น ของเอามาใกล้โพดหาบักอ้วน อีแม่คิดว่าพออยู่นี่แม่
แม่ย่านบ่พอ
ลูกบ่ได้กระด้างนี่ลูก
แต่เจ็บย่านบ่พอ
ลูกว่าเหลือ
จะได้อื่นมันเผื่อ
ก็มันก็ก่อหนึ่งห้องพุ้นแหละ
มันก่อสองก็จะแจเลยเนาะ
ก่อสองก็จะฮอดแจ
ย่านเหลือคือว่าแหละ
ปึ๊บ
บ่พอ
ทางนั้นก็สองค่ะ ฝั่งทางนั้นน่ะสองน่ะเหลือ ฝั่งทางนี้สองพอดีนี่ เหลือแม่เอ้ย เหลือก็เฮ็ดประตูหั่นเด้
แม่น
แล้วก็มีใหญ่โซนดึงให้หมอหนูไปจับนำบ่อซี
ค่อยลง ค่อยลง อีแม่ม่านแม่ไข่ แม่ บ่มีไผอยู่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายกับอีแม่ได้ไปสอบบ่ โอ้ย แน่นอน เอา มันย่านฝนเลยนี่ มันบ่อยากลง ลงไปลูกหล่า ไปหาอยู่นำเถียงพุ้นไป แล้วก็หนีกันตกบันไดสู ลงแม่อีเฒ่า พี่น้อง สุดท้ายก็สิเหลือแต่อีแม่
โดย
เนาะแม่เนาะ
ผู้ใดก็สิไป ผู้ใดก็สิไป
ผู้ใดก็สิไป ผู้ใดก็สิหนีเนาะแม่เนาะ
ได้บ่แม่
ได้ แล้วก็มีของมาใส่ มันบ่งอ
สุดท้ายก็จะเหลือแต่แม่นะคะ สู้ไหมแม่
สู้ค่ะ
สู้จนตายเนี่ย
เออ
แน่นอน
ตายคาฮั้วคาสวน
ตายนี่
แม่ อีแม่ต้องตายคาโคย
ตายคาฮั้วคาสวนบ่มีความสุขเลยเนาะ ตายคาโคยยังมีม่วน
โอเค
น้องมันมีแฮง
โดย บ่แล้วจะให้เขา
แม่เพชรสิสอบ่ จีโน่ก็สิกลับบ้าน บักอ้วนก็สิหนี นับมื้ออยู่ด้วยนี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ไปเนาะ
น้าบอกว่า น้ามาลีบอกว่าให้ไปตามบักหรั่งคืนมา บอกว่าสองหนุ่ม บักโน่กับบักอ้วนน่ะบ่ม่วนว่าซั่น บ่อยากม่วนก็ซ่างหัวมันคุณน้า
โอ้ กูเบื่อโทรศัพท์ กูสิไปปิดอันนั้นวะ
ข้อยบ่ได้ว่าสิตามหัวผู้ใดคืนมา อีเอื้อย มันคือยานแท้นั่นน่
ะ ลงแล้วเปิดเอง
ยานก็แล้วมันก็ดึงมาจนอันนั้นเนาะ
ฝนก็ตกเล่นตกหัวอยู่นะแม่ เอาจริงกูเนี่ยน่าจักบาท
บินขึ้นไปเลยมึงเนี่ย บินขึ้นเทิงฟ้าเลย
ลูกว่าแล้วมันเหลือ
ฮะ
ขอบคุณคุณป้าหลายๆ ที่ซื้อตาข่ายตาหน่างให้นะแม่เนาะ
ก็จนพอเนาะ
แม่น
อ้อมในไสก็พอ อ้อมในไสก็ดี โอ้ย คุณป้าเอ้ย ก็อ้อมในไสก็ได้ดังใจ
คุณป้าอยู่นำพวกลูกหลานบ้านสีเขียวไปนานๆ เด้อครับคุณป้า แล้วก็อยู่กับอีแม่ไปนานๆ นะแม่เนาะ ฮักแพงอีแม่ไปนานๆ
เจ้าก็ดึงโพดโลด
ผักขา ผักขานี่ตั้งแต่แม่อีมินเอามาปลูก
อันนี้ได
เยี่ยมนก็ดึงซอยแม่หน่อยกว่า อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอยู่
ครับแล้ว บ่ทันได้ ป้า ที่มันสิบ่แห้งเลยคาว่าผม
ยับเข้ามาพี่แม่
เรื่องฝนเนาะ โอ้ย
เรื่องของฝนคนบ่เกี่ยวแม่เอ้ย
บ่หนาวเนาะ
ยังบ่ได้เฮ็ดนาอยู่ปีหน้า
อย่ามันตกไปเสียตอนนี้บ่
แม่ปีหน้านะเฮ็ดแต่ข้าวงันนะ มันแล้วเนาะ ใส่แต่ข้าวงัน ใส่แต่ข้าว กข คือทางไทยนะแม่ มันเป็นจังได๋แท้เนาะ
คันแม่นเว้านี่เขาดอเฮาแล้วนี่พอเดือนเลย
แม่น
ครั้งแรกพี่น้อง ครั้งแรกของปี
นี่ตัวนี้ ตัวนี้
แบ้เข้าเฮือนอีดำเลย โอ้ มันไปส้นพู้น
แม่ โดย ลูกแน่แม่
อ้าว แม่ก็จับ
ไปดึงรถแม่ยายฟังไว้หั่นแหละ
ฝากพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเป็นกำลังใจให้แม่สอนหน่อยเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เฮาสองแม่ลูกพร้อม อีเอื้อยก็สิไป เพราะว่ามันก็สมควร เพราะว่ามันอยู่ในนี่ก็ 4 ปีแล้ว
มันหลายๆ พระหลายปี ก็อยากไปเห็นหลายบ่อนนี่แหละพี่น้อง บ่ได้ตีลูกดอก
อนาคตของมันพี่น้อง เห็นในลักษณะมันก็ต้องไป
หลายบ่อนหลายที่
บักอ้วนก็นับนิ้วอยู่ จักสิไปมื้อใด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
เดี๋ยวก็หาเรื่องผิดกันกับพ่อก็หนี หนีหากบ่หนีออกจากบ้าน
เออ หนีออกจากเฮือน
คันนี้น่ะหนีออกจากบ้านแหม มันจั่งสิหวิด คันว่าเบื่อกูแฮงกะ เนาะแม่เนาะ
แต่เฮือน คันหนีออกแต่เฮือนมันได้มาเนาะ คันจากบ้านมันไกลปึ้งก็ได้มันมาก็มายาก
แม่น จีโน่ก็ไปบ้านห้อยปัง เจ้าเนาะ ไปจากมาอีกแล้ว
เออ
ไปเมืองไทยแล้ว
น่ะ
โอ้ มีแต่ก้าวหน้าเลย
เยี่ยมมากจีโน่ ก็สมควรอยู่จีโน่เอ้ย
2-3 ปีจังสิมา
ปาด ย่านได้หลานน้อยมาให้อุ้มบ่จัก
บ่มี
เพื่อ 2-3 ปีย่านได้หลานน้อยมาให้อุ้มอยู่
แม่ บักโน่นี่มัน ลูกว่ามันพอสิได้อยู่ ถ้ามันไปนะ ทำการทำงานก็มันสิได้อยู่ดอก
มันมักเก็บแน่เนาะ
มันเก็บแน่ ส่วนบักอ้วนนี้ ย่านบ่ม้มมือกูอยู่ ย่านไปอยู่พุ้นก็อีพ่อเขาขอเงินนะ พ่อโลด
ไปเฮาบ่ได้ขอ มายืมเงินให้
โอ้ สันดานมึงเอ้ย
เอ้า ยืมเงินแล้ว
สู้ได้แม่
บ่มีเงินก็เลยยืมเงินแล้วไป
เอาอ้วนเลย
โอ้ย กระปูกัน ยืมเงินแล้วไปแล้วก็มา มาแล้วก็ใช้แล้ว
มีแต่คนสิไป มันก็ปกติหั้นแหละพี่น้อง บ่มีไผสิมาอยู่นำเฮาแบบตลอดไปดอก มีแต่อีแม่หั้นแหละ
แม่น แม่น่ะบ่มีทางไป
แม่น อีแม่บ่มีทางไป
ดึงมา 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 พอ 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 พอ
ในไสแหละกองฟอนแม่ใหญ่นะ นั่นแล้วสาเหตุที่ลูกอยากอ้อมไว้นี่แม่
โอ้ย มันเป็นอนุรักษ์เนาะ
ลูกคืออยากอ้อมกองฟอนแม่ใหญ่ไว้
แม่น
ดึงมา ดึงมา
ย่านเขาเหยียบ ย่านเขาอันนี้
โอ้ย ย่านเขาเหยียบ ย่านเหยียบนี่ อันนี้มันอยู่หน้าหัวอยากกิน
แม่ แม่ อันนี้เก็บขึ้นให้ลูกนะแม่นี่
ได้ อันนี้บ่
บ่ ลวดนั่น ลวด เอาไว้ไปไม้ ไว้มัด
อันนั้นอันนี้เนาะ ตอนไว้นี่ มันก็เลียวเห็น
แม่น แม่สลาดสุด
โดยดีเลียวเห็นเขาจะเดินมาไปจับแต่
<coughs> เออ พอดี
พอดีเถิงบ่ มาแล้วผักตู้
เออ หันแล้วไปก้อไว้แบบนั้น
ผักตู้เลยเนาะ
เบิ่งเด้อแม่ใหญ่เอ้ย ลูกหลานเฮ็ดฮั้ว
โอ้ย หัวหางเด้อ
หัวหางคางลาย
ลูกหลานขวมเกินเด้อ เฮ็ดฮั้ว
ดู อย่าดึง
เหลือแม่ เราเหลือก่อหนึ่ง พอดีเฮาไปเฮ็ดประตู
เออ เดี๋ยวเนาะ ยังสาม อันนี้มันเถิงเนาะ
เถิง
น่าเหลือก่อหนึ่ง เออ แม่ว่าสิบ่พอ
ดึงมาลูก เก่ง
จักสิเป็นสวนหยังล่ะพี่น้อง
เก่งๆ เอาอยู่ต่อครับ
มื้อหนึ่งคิดเรื่องหนึ่ง มื้อหนึ่งคิดเรื่องหนึ่ง บางทีเป็นสวนแนวใหม่ก็มีพี่น้อง
ลูกเพิ่นแฮ่งกันเปลี่ยนแนวคิดอยู่ได้ตลอดแม่
แม่น
นี่แหละ นี่บางทีเขาก็มาผูกควายใส่บ่อนกองฟอน
บ่ เขามาอยู่ในจังซั่นแล้วมันก็
บ่มีไผเฮ็ดหยังได้ เขาบ่ฮู้หั้นเด้
แม่นแหละ
ต่อไปกับผู้ใหม่แม่เอ้ย เขามาอยู่นำเฮา
แม่น มันก็บ่ขาด
เฮาก็เปิดรับสมัครแม่
แม่น
บ่ขาดดอก
บ่พอขาด บ่พอ
<laughs> เนาะแม่เนาะ
ป่าช้าตายหิวคนยังบ่มี มีแต่ป่าช้าตายเจ็บตายไข้พี่น้อง ยังบ่ได้ เพิ่นบ่ทันจัดตั้งแค่ได้ผีป่าช้าหิวคน
โอ้ย อีแม่เลิศมากค่ะ แม่ ต่อไปก็สิมาขนนี่
เออ
ขนเข้าไปจูดหั้น
แม่น
ให้มันเป็นฝุ่น
เอาเป็นฝุ่นใส่สวนเนาะ
จักสิเป็นสวนหยัง
ยังเว้าบ่ทันได้พี่น้องเอ้ย
ยังเว้าบ่ทันได้ อันนี้ตอกเกาะไว้ซื่อๆ เด้อ หนู
เฮ็ดเกาะไว้บ่แล้ว เฮาก็ปลดออกไป มันสบายตัวนี้ ตอกใส่ตัวนั้นลอย
เตรียมสิไปแล้วบักอ้วนนี่ คุณป้าเอ้ย
เดือน 1 เดือน 2 มันก็ไปแล้ว มันสิไปเดือน 2
มันไปตอนใดก็เรื่องของมัน
เออ
เฮาบ่ได้คุม
บ่ได้จับไปคุม บ่ได้ผูกไปมัดเนาะ
บ่ได้ผูกบ่ได้มัดผู้ใด
เฮ็ดให้มันสะดวกสบาย บ่ให้มันสิกักจิตใจผู้นั้นผู้นี้ ผู้ใดอยากไปแล้วก็ไป ให้มัน
อยากไปตอนนี้ก็บอก สิไปตอนใดก็บอกก่อน
ฮู้จัก
บ่แม่นสิมาหาเรื่องผิดกันกับกู
สิลงเฮือนไป สิไกลหนีจาก ก็ปากเว้านำกันซะก่อน
แม่
โดย
เอ้ย อย่ามาหาเรื่องผิดกันกับกู
แม่น ไปแบบขาวๆ เนาะ
มันจะไปแล้วบ่บักอ้วนนะเนาะ มันจะไปแล้วบักอ้วนนะ
หนูแล้วชวนเอาปากมันว่ะ
มึงนี่โตก่อน มึงนี่
นี่เขาเป็นคนผิดบ่ไป
ไปโลด สู้จะไปก็ได้